นี่นะครับผม พี่คิม พ่อบอกหยุดก่อนพ่อ หยุด กลับก่อน เอาละครับผม วันนี้ก็วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2000 โห หยุดก่อนแป๊บนึง 2565 นะครับผม ก็มาเทสนะครับ สเปกตรัมโปรนะครับ ที่ราคาไม่ถึง 20,000 อ่ะ เริ่มทยอยไปละ แล้วก็ที่บ่ได้อัดวิดีโอนะครับ ที่ทยอยส่งไปนะ ว่าลูกค้าก็ตอนนี้ก็คือมา มันเหลืออีกชุดหนึ่งแหละ บ่ทันโอนนะ ที่ผมให้แค่ 15 ชุด เพราะว่างานนี่บอกก็บอกนะครับ มันบ่เหลืออีหยังดอก มันบ่มีผู้ใดขาดทุนนอกจากกันตภณโซล่าเซลล์นะ ที่บอกให้ ถืกใจถอดส่งให้ครับผม อันนี้คือเทสที่บอกนะ ดิฟเจล 100 แอมป์ สองลูก บางคนก็จะได้ตัวนี้เลยนี่ บางคนก็จะได้ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย ดิฟเจล 100 แอมป์ของ USA บางคนก็จะได้ตัวขาว แต่ว่าบางตัวก็ทยอยติดออกไปแล้วนะครับ สองลูกนะครับ เป็นระบบ 24 แล้วก็สเปกตรัมอินเวอร์เตอร์ แล้วก็แผงนะครับ เป็นแผงซันเทคตัวนี้เลยนะครับ ตัวใหญ่นี่เลยนะครับ อันนี้เขาใส่ก็คืองานแรงครับ ไฟแรงเนี่ยเขาใส่ไป มันสิเป็นแผงเก่าแน่ แต่ว่ารับประกันไฟแฮงกว่ารุ่นเก่าแน่นอนนี่ครับ คือเขาเปลี่ยนออกมานะครับผม ตัวนี้เขาใส่ไป 3 ปีนะครับผม ก็คือมันตัวนี้เพราะว่าต้นทุนมัน ขนาดตัวให้ตัวเซฟๆ นี่ก็ยังหลุดต้นทุนไปหลายครับ นี่ได้แผงสองแผ่นนะ ซันเทคนะครับ สองแผง แล้วก็มีสายขนานนี่ครับ มันจะมีตัวลบ ตัวบวก ตัวรับลบ รับบวก เพราะว่ามันสองแผงจะให้ไปแบบขนานสองแผงนะครับ นี่เฉพาะสายกับเบิ้งนี่ราคาเป็นคู่นะครับนะ ของมาตรฐานครับ สายเป็นทอง เขาเรียกว่ามันจะเป็นทองแดงครับ เป็นทองแดงแท้ บ่แม่นอลูมิเนียมนะครับ ขั้วสายข้างในนะ ถ้าช่างเขาจะฮู้อยู่ดอกนะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมมันจะเชื่อมตะกั่วบ่ติดนะครับ ถ้ามันเป็นพวกทองแดงพวกนี้มันจะไร้ตะกั่วเพราะว่าติดนะครับ เพราะว่างานผมก็คือไร้ตะกั่วทุกตัวนะครับ พวกไอ้ MC4 นะครับผม นี่บอกให้เบิ่ง ตัวมันจะมีตัวรับบวกรับลบนะครับ วิธีการต่อก็คือ ก็จะเอา เนี่ยมันจะมีสายแผงให้ อันนี้ยังไม่เสียบ ยังไม่เสียบเชื่อมต่อนะครับ แล้วนี่ก็มันจะมีขั้วบวกขั้วลบให้อยู่นะครับ โอ้ เห็นซูม จะมีขั้วบวกขั้วลบให้อยู่นะครับ แต่มันจะเป็นมาตรฐานคือจั่งสายแผงเลย นี่บวก ตัวนี้บวกก็คือเสียบเข้าตัวรับบวกสีแดง ตัวนี้ลบก็คือเสียบเข้าตัวรับลบ มันสิเป็น MC4 แผงสิเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ขั้วลบ ขั้วลบฝั่งแผงนะมันจะเป็นทู่เนาะ เอาก็มาเสียบทู่นี่ แล้วก็เอาอีกแผงแผ่นหนึ่งมาเสียบ มันมีคู่มือบอกอยู่แล้ว เอาง่ายๆ เดี๋ยวเวลามันสิยาวนะครับผม ก็คือมาเทสไว้เชื่อมเหล็กได้นั่นแหละ เชื่อมเหล็กได้แล้วเข้าไปเบิ่งอุปกรณ์ข้างในนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานพิเศษ ตัวนี้ส่งของลพบุรีนะครับนะ แล้วที่เพิ่นจองมาแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นของกาฬสินธุ์นะครับ เพราะฉะนั้นงานแต่รูปแบบสิบ่คือกันนะครับนะแต่ว่ามันสิง่ายใช้ง่ายรับประกันให้ทุกคนแหละนะครับรับประกัน1 ปีเพราะว่างานมันถูกแล้ว แล้วก็แบตกำลังมือนี่ก็มือนี่นะครับ เขาว่าจะมามือนี่แหละประมาณ50ลูกนะครับแต่สิได้เท่าใดก่อนนะครับแผงสิได้ตัวนี้เลยแหละนะครับตัวนี้เลย2แผงคูณเลย2แผงนะ2 เมตรคูณ1 เมตรกว้างคูณยาวนะครับกว้าง1 เมตรยาว2 เมตรนะครับเป็นสั้นเทคตัวนี้เลยเนาะ อันนี้ผมให้เบิ่งได้พูดละ2แผงครับผม ได้คนละ2แผง นะครับ แล้วก็ คือเน้นง่ายๆหม้อแปลงนะมันเป็นหม้อแปลงที่ดีที่สุดนะครับ เป็นหม้อแปลงในตระกูลขดลวดทองแดงแท้นะมันสิเป็นหม้อแปลงฮิตาชิถ้าเอ่ยอันนี้เขาจะฮู้เนาะเบิ่งงานครับ งานแต่ละอย่างนะเนี่ยเบิ่งลังใหม่มานี่คือหม้อแปลงนะครับแต่ละลูกนะ นี่หม้อแปลงแต่ละลูกเป็นทองแดงแท้ครับขดลวดฮิตาชิ3,000 วัตต์พี6,000นี่ เบิ่งครับ ขนาดความใหญ่เฮาไง เนี่ย มันมาก็คือจำกัดก็คือผมให้15ชุดก็คือผู้ใดบ่ท่านก็คือ บ่ได้จะเป็นราคาปกตินะครับราคาไม่ถึง 20,000 ก็คือเดี๋ยวผมให้เบิ่งก็คือตามนี่แหละมันพอหม้อแปลงมันไม่จำกัดนะครับ พอสั่งโรงงานไปนี่กว่าจะได้มันนี่นะอันนี้ผมก็เฮ็ดไปแล้ว3ลูกนะครับ 3-4 ลูกแล้ว นี่ครับอีกลูกหนึ่ง นะ เนี่ยหม้อแปลงมันสิเหลืออยู่ประมาณนี้ เปิดไฟยังหน่อย นี่เนาะ นี่ครับ ไฟนี่ก็ใส่โซล่าเซลล์เบิดบ้านนะครับนะที่ให้ลงเบิ่งหลายคลิปนี่ครับหม้อแปลงนี่ สร้างเอาของมาวางไว้ตรงนี้ นี่ครับ มันจะเป็นมาตรฐานลังใหม่เลยนะนี่ครับเอาครับของมาตรฐานบ่มาตรฐานเบิ่งจาก บรรจุภัณฑ์มันครับนี่ อยู่นี่8ลูกนะครับอยู่นี่8ลูก พอทั้งเบิดมัน15ลูกนะครับสิสั่งมาเพื่อ20แต่ว่าผมให้แค่15เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ชุดเดียวเต็มแล้ว นะครับ อุปกรณ์ตู้อย่างพวกนี้นี่ครับ เนี่ย นะครับ ที่เทสให้เบิ่งแล้วที่รับปากก็คือเชื่อมเหล็กได้แต่มันใส่งานได้แทบทุกอย่างตัวนี้ก็คือใส่โซล่าเซลล์ทั้งบ้านเลย นะครับแต่ว่าผมใช้ ระบบ on grid ร่วมด้วยนะครับ on grid ร่วมด้วยทั้งระบบเลยยิ่งเข้าระบบตอนนี้ไฟดับเบิดบ้านนะแต่ว่าใส่ on grid ร่วมด้วยทั้งระบบนะครับนะนี่ทำงานปกติ นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่มีไฟฟ้าไฟฟ้าดับพร้อม บอกง่ายๆนะครับทั้งตู้ต้มงงตู้ต้มเงินนี่ นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งไอ้ในภายในบ้านก่อนเดี๋ยวป้าขอทางจังหน่อยนะ นี่ครับ ไฟดับเอามื้อนี้ไฟดับเนาะลูกค้ามาเนี่ยถามไฟดับบ่ปะ
ไฟดับไฟดับ
ดับทั้งวัน
ดับทั้งวันเขาไอ้นั่นเขาไอ้ปิดทำไฟ
ครับ
น้องตะครองละหันทราย
ทำนี่พอแต่ว่าจะให้ดูบ้านผมมีไฟใช้ไหม
มีครับ
<laughs> ไฟดับดับเหมือนเขาไหม
ไม่ดับครับ
ไม่ดับเติมเงิน24 ชั่วโมงได้
เติมเงินได้
นะครับให้เบิ้งทำนั่นแหละเนี่ย แต่ว่าเป็น on grid รวมๆผมใส่เบิดบ้านนะครับ เปิดองเปิดแอร์ยังได้เบิดตัวนี้ นะเพราะว่าเนี่ยเอานี่ ไฟเพิ่นดับ ผมใส่เบิดทุกอย่างเลย ตู้ยงตู้เย็นนี่ครับ ถ้าผมปิดโซล่าเซลล์เดี๋ยวคือบ่มีแล้วเพราะว่าไฟฟ้า บ่มีเขาบ่ได้เปิดเพราะว่า standby ปกติไฟฟ้ามันจะ standby ไว้ อันนี้ผมใช้โซล่าเซลล์ทั้งบ้านนะครับก็คือไฟดับแล้วมื้อนี้นะครับ บ่ได้ใส่ไฟฟ้าแล้วก็สร้างผมก็เฮ็ดงานพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างในบ้านนะครับ เนี่ยที่ทดลองให้เบิ่งนี่ที่ผมมาขนานเนี่ย แบตเนี่ยครับ ของฝรั่งเลยครับ USA นี่100แอมป์ท่านจะได้คนละ2ลูกนะครับถ้า deep gel นี่2ลูกนี่ ก็เป็นหมื่นแล้วว่าง่ายๆนี่ครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ในบ้านผมมันนี่บอกถึงในบ้าน อันนี้ของผมมันเป็นหมื่นวัตต์สเปกต่ำนะครับ ที่ให้เบิ่งหลายคลิปแล้วเป็นงานประกอบเองให้เบิ่งหลายคลิปเนาะ นะ เป็นงานคือกันกับที่ผมไปติดให้พระอาจารย์อยู่แม่ฮ่องสอนงานแบบ หนักๆอันนี้เว้าถึงหมื่นวัตต์แต่อันนี้มันโหลดหลายมันก็ต้องกำลังสูงแน่เพราะว่ามันมีหลายอย่าง ตู้เย็นตู้แช่เนี่ย3-4ตัวแล้วก็แอร์อีกกลางคืนนี่เปิดสอดแจ้ง นะครับ นี่ก็คือเฮ็ดให้เบิ่ง ตอนนี้ แล้วก็จะ test ให้เบิ่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้ขายนงขายน้ำนะครับ แฟนผมเขาเก็บ ก็ใส่เบิดบ้านเลย วันนี้ไฟดับเบิดบ้านแล้วแต่ว่างานผม ใส่อุปกรณ์ทุกอย่างถามลูกค้าก็ได้ลูกค้าว่าเป็นหน้ามาบ่เพิ่นกำลังมาเอามื้อนี้ไฟบ้านเฮาไฟดับบ่
ดับอยู่ครับ
ดับเบิดบ้านเนาะ
ครับตั้งแต่2 โมงเช้า
<laughs> ดับตั้งแต่เช้าเลยแม่นบ่อันนี้สิเที่ยงแล้วมันบ่ได้ใส่หยังหยังแต่ว่าผมมีไฟใส่เบิดบ้านนะครับพอใส่โซลาร์เซลล์เบิดหลังเลย
ครับ
นะครับ นี่ก็คือสอบถามให้เบิ่งแล้วผมจะมาเชื่อมเหล็ก ตัวนี้เป็นงานพิเศษ งานพิเศษงานพิเศษมันช่างเฉพาะ แล้วก็ใส่ charger ให้สองตัวนี่มันจะได้อุปกรณ์ครบชุดได้ตู้เลยนะ นี่ครับนี่เป็น3,000วัตต์เบิ่งหม้อแปลงนี่ งานประกอบครับผม นะนี่ ใส่ผิดขั้วตัดช็อตตัดระบบ safety ป้องกันทุกอย่าง งานพิเศษตัวนี้รับประกันให้2 ปีคืองานพิเศษมันได้ราคา พอเพิ่นสั่งแต่ว่างานที่ธรรมดาก็คือตัวเดียวกันเลย นะครับแต่ว่าตู้มันอาจสิแค่ เป็นตัวรุ่นแรกคือเบรกเกอร์อยู่ทางในตัวนี้ก็จะเป็น MC4 เสียบนะครับตัวนี้เพิ่นต้องการงานอันนี้ไปลพบุรีนะครับ เพิ่นติดตามมาโดนแล้วติดตามมา3 ปีนะครับ คุณพี่เพิ่นอยู่ลพบุรีเพิ่นออกจากโรงงานแล้วมาอยู่บ้านสวนเพิ่นก็เลย สั่งนะครับ มันติดตามผมมาโดนแล้ว อันนี้เป็นงานพิเศษที่เพิ่นจองไว้โดนก่อนหมู่แหละ ก็ผมเริ่มทยอยจอกเอ้ยทยอยประกอบไปหลายชุดแล้วก็ที่บ่ได้ลงคลิปอีกนะหลายชุดที่ว่าส่งไปก่อน ก็คือผมให้แค่15ชุดราคาไม่ ถึง20,000 บาท แต่ว่าบ่รวมส่งนะครับเป่าถึงรวมส่งนั้นเป็นเดี๋ยวชุดแรกผมส่งให้เบิ่งเดี๋ยวผมจีนี่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เต็มแล้วเหลืออยู่ชุดเดียว แล้วค่าที่เร่งนะหันเข่งเร่งก็คือ ถ้าท่านว่ารอบ่ได้เพราะว่างานผมนี่มันเป็นงานที่ประกอบแบบละเอียดงานประกอบเองคุณภาพต้องเต็มร้อยนะครับนะ ถ้าลูกค้ารอบ่ได้ก็สละสิทธิ์ได้นะบ่ต้องมาเร่งมาหยังผมเพราะว่าผมทยอยให้ประกอบนะครับ ทยอยประกอบให้เพราะว่ามันตัวนี้มันเป็นงาน เขาเอิ้นว่างาน แฮนด์เมด ต้องรอเพราะว่ามันเป็นงานละเอียดระบบไฟฟ้านะครับ มันต้องปลอดภัย safety ถ้าผู้ใดสละสิทธิ์ก็คือแจ้งมาเพราะว่าลูกค้าอื่นเพิ่นรอเอาทักมาอีกเยอะนะครับนะ ขนาดอยู่ต่างประเทศเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีไต้หวันนะครับเพิ่นยังโอนจองเพื่อที่จะไปติดอยู่บ้านเพิ่นอยู่อุดร อยู่หนองคายพวกนี้เพิ่นอยู่ ต่างประเทศเพิ่นก็โอนจองมาเอาคิดง่ายๆซำนั้นแหละคนอยากได้เพราะว่าเนี่ยราคาถามเมืองสร้างได้หยังบ่เอา มาคำนวณกันได้หยังบ่
บ่ได้ บ่
ขาดทุนจักพันเอา
ทุนยอมขาดทุน
ถือใจถอดส่งให้แต่ว่าผมก็รับปากให้แล้วว่า ให้
ได้เว้าไปแล้วนะ
ได้บอกไปแล้วครับคือคำใดคำนั้นนะครับกันตภณเนี่ย ถือใจถอดส่งให้ตั้งแต่ 7-8 ปีที่เคยบอกไปถือใจถอดส่งให้ เงินไม่เหลือไม่ว่าขอให้ลูกค้าพอใจพอเอาเดี๋ยวว่าสิว่าหลายเข้าเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็คือ บ่มีหยังอยู่แล้วนะครับบ่มีไฟฟ้าบ่มีไฟร่วมบ่มีไฟโซล่าเซลล์หยังมาร่วมก้าวไกลเนี่ยเทส เอาเบิ่งนี่บ่มีไฟหยังสายหยังเลยนะเอาให้เบิ่งให้เบิดมีแต่ตู้ ที่เชื่อมเหล็กนะเนี่ยชุดนี้แหละเอางานเชื่อมเหล็กได้นะท่านใส่ได้เบิด ตู้หยอกตู้เย็นแอร์อินเวอร์เตอร์เปิดไฟนะครับถ้าอยากใช้งานหนักในอนาคตมีแอร์มีหยังก็ไปเพิ่มมาเนี่ย เอาเชื่อมเลย เชื่อมให้มันติดกันเลยนี่เอาเหล็กมาบ่ ให้เบิ่งเพียวๆกันเลย นี่เชื่อมเหล็กนี่ สร้างกับบ่แม่นสร้างเชื่อมมืออาชีพหรอกครับ นี่เอาง่ายๆที่ผมเทสให้คือเอาตัว 2,000 น่ะมันเชื่อมบ่ได้ เพราะมันต้อง 3,000 ขึ้นเพราะ 3,000 เนี่ยบ่แม่นกินแนวนี้นะตัวนี้พีค 6,000 นะครับ แล้วมันเป็น คือ หม้อแปลงเขาเนี่ยผมสั่งไปก็คือสั่งเป็น 4,000 วัตต์เลยนะครับสั่งเป็น 4,000 วัตต์แต่ว่าผมใส่ MOSFET อะ MOSFET ก็คือเอาอยู่ 3,000 พีค 6นะครับแต่ว่า คือหม้อแปลงเนี่ยคือบ่มี อ่อนเพราะอีกอย่างมันเป็นทองแดงแท้นะมันต่างกว่างานของ ผสมอลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวบอกไปแล้วก็แบนเดี๋ยวบอกประเทศนั้นประเทศนี้แบนผมอีก ครับก็คืออันนี้เป็นงานไทยโรงงานกับโรงงานประกอบไทยนะครับ หม้อแปลงขดลวดแท้ฮิตาชิในตระกูลขดลวดทองแดงคือฮิตาชิดีที่สุดตอนนี้นะครับ ขดลวดฮิตาชิเป็นขดลวดที่ดีที่สุดในตระกูล ขดลวดอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่าง นะครับ นี่เอา เบิ่งกันจ่ายเลยแพง2 แผ่นนะ นี่ครับท่านจะได้ชุดนี้แหละ ราคาไม่งบไม่ถึง 20,000 นะครับ ถ้าแพงก็ล่อไปเท่าไรแล้วเอาคำนวณเอาเองครับตัวนี้ของขึ้นหลายพร้อม ถ้าแบต2ลูกก็ไปเท่าไรแล้วเอาผมจะบอกฟังเรื่องประกอบอินเวอร์เตอร์ 16,000 แล้วครับ เอาหม้อแปลงอยู่ 9,000 บอร์ดอีกตัวละ 4,000 กว่าเดี๋ยวให้ช่างเชื่อมเสร็จแล้วมาเคาะให้เบิ่งอ่ะผมจะไล่ให้เบิ่งเนี่ย ตู้เชื่อม 400 แอมป์นะเอาง่ายๆ400 แอมป์นะ แล้วกลางวันนี่เชื่อมทั้งวันได้เลยถ้าเป็นงานแบบไม่หนักมากก็คือเส้นเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังในโค้งเนี่ยเชื่อมได้เลยนะครับ งานไม่หนักมาก เฉพาะชุดประกอบเนี่ย เว้าง่ายครับ เนี่ย 3,000 เนี่ย นี่เฉพาะต้นทุนต้นหยังแบบเซฟๆ เนี่ย 16,000 แล้ว บ่ต้องรวมหยัง แค่ตู้อย่างเดียวนะครับ บ่ต้องรวมหยังเลย แค่ตู้ แค่ เอาไง หม้อแปลงเนี่ยมา 9,000 แล้ว เอาบอร์ดอีก บอร์ดอีกต้องมาแปลงอีกนะ บอร์ดอีก 4,000 กว่าบาทครับ เนี่ย แล้วเลือกเอาบอร์ดที่ดีที่สุดนะครับ มันจะมีตัวไดด้วย ไดจะก่อนที่จะไปมอสเฟตนะครับ มีตัวไดให้ แล้วผมไม่เอาพัดลมจากบอร์ดนะ ผมจะใช้ตัวเรกทิฟาย จะไม่เอาพัดลมจากบอร์ดนะครับ ผมจะไม่เอาพัดลมจากบอร์ดนะครับ ขนาดนี้ยังบ่ฮ้อนเลยพี่น้องแมวเอ้ย นี่ว่าง่ายๆ นี่เชื่อมเหล็กอยู่ตอนนี้ เนี่ยนะครับ ยังบ่ฮ้อน เอาช่างมีไฟแช็กมา ยืมไฟแช็กเลย เอาไฟแช็กมาก่อน ยืมไฟแช็กก่อนครับ เดี๋ยวผมสิงานเชื่อมเขาจะเป็นแบบนี้เลย เชื่อมตัวนี้นี่ครับ เนี่ยผมจะใส่เรกทิฟายเอา บ่ได้ใส่พัดลมจากโล มีตัวกันชงกันช็อต ใส่ผิดขั้วตัด อันนี้ดูดเนี่ยครับ ยังบ่ทำงานนะพัดลมนี่ ว่าหม้อแปลงมันแข็งครับ เพราะนี่เป็นทองแดงแท้เนี่ย ยังบ่มีการนี่อุ่น บ่มีอุ่น บ่มีหยังเลยแหละ นิ่มๆ เลย พัดลมทำงานเมื่ออุณหภูมิร้อน แต่ว่าสั่งไปแต่ว่าพัดลมบ่ทำงานเนาะ ผมมีระบบของผมอยู่ จะไปดูทำงานที่อุณหภูมิเท่าไหร่ นี่ครับ เดี๋ยวมันฮ้อนทำงานเลย นี่ครับ เป็นไงครับ ระบบความปลอดภัยเซฟตี้ แล้วก็บ่มีการดึงไฟ บ่มีการกระชาก แบบนิ่มๆ ซอฟต์ๆ นะครับ เอานี่ เมื่อเย็น เมื่อพวกบอร์ดพวกอะไรมันเย็นแล้ว พวกมอสฟงมอสเฟตมันเรียกว่ามันทำงานหนักเนี่ย บ่มีฮ้อนครับนี่ เชื่อมเหล็กพร้อมนะ บ่มีฮ้อนนี่ เบาๆ เดี๋ยวเมื่อมันเย็น นะ เหนือไอซีคาตัวเป็นเช็คอุณหภูมิมันเย็นนะ พอเม็ดมันเย็น แล้วมันก็หยุดครับ จะทำงานเมื่ออุณหภูมิที่กำหนด เอาไงอยู่ประมาณ 30-40 องศาเนี่ย แต่ว่าตู้เตอร์ยังบ่ฮ้อนนี่ เบิ่งเขาเชื่อมเหล็กมันไปเท่าใดเลย ฟังเสียงนี่ อ้าว ผมเฮ็ดให้มันเย็นเลย หยุดแล้วครับนี่ นี่หยุดแล้วนะ เขาทำงาน เบิ่งเขาเชื่อมเหล็ก เอายาวๆ เลย เอายาวๆ เลยนี่ครับนี่ เอายาวๆ เบิ่งนี่ เขาเชื่อมจนสิแล้วเลย เบิ่งพุ่น เอานี่ นี่ นี่ เอานี่ เฮ็ดงานได้เบิดมื้อครับ แดดดี แดดดีๆ นะนี่ พูดถึงแดดดีอะ ใกล้เที่ยงแล้ว ประมาณ 4 โมงเช้า ประมาณ 10 กว่านาฬิกา 10 11 นาฬิกาแหละ นี่ครับ เอาง่ายๆ นี่ครับ พลิกอีกด้านเชื่อมอีกเบิ่ง เบิดมื้อครับ จนซอดพุ่นแหละ เอาง่ายๆ จนซอดอ่ะพุ่นน่ะ เนี่ย นี่ครับ เอาเชื่อมต่อยาวมันทะลุเนาะ นี่นะครับเนาะ ช่างก็เชื่อมไป เบิ่งครับนี่ ทำงานยาวๆ เลยครับผม ตู้ยังบ่ฮ้อนเลยนะ นี่เบิ่งตู้ นี่ครับนี่ เบิ่งนี่ แดดก็ขึ้นๆบดๆนะครับนี่เบิ่ง บดๆเชื่อมกันยาวๆเลยทีเดียว นี่ครับนี่ นี่ ก็คือเน้นที่แดดออกนะครับเน้นที่แดดออกเวลาไปเชื่อมงานแบบใส่แบบยาวๆต่อเนื่องเน้นที่แดดออกนะครับผม ก็ เดี๋ยว ตอนนี้ก็คือผมมีไฟอย่างรวมเลยละนะครับเพราะว่ากระจัดให้ถึงแล้วนะครับ ราคาทุกอย่าง ที่ผมแจ้งไปก็คือตามนั้นเลยคนที่ท่านใน15ชุดเนาะ นี่ครับนี่ ให้สร้างเฮ็ดงานผมก็ใส่จาก อันนี้เอาเดี๋ยวถอดออกเดี๋ยวสิว่านี่ยังพันเลยนี่ถอดออกก่อน นะครับ นะครับนี่ เอาลูกค้านี่ก็มานี่ก็ถามก็ได้ว่าใส่ในบ้านตอนนี้บ้านเฮาไฟดับบ่
บัดดับดับจ้ะ
ดับเบิดมื้อเลยเนาะ
ดับผ่อน5 โมงแลง
แต่อยู่นี่มีไฟใส่บ่ ฮะ อยู่นี่มีไฟใส่บ่ถามลูกค้าดู
จักแล้ว
เอาบ่ฮู้
ไฟติดอยู่นะ
ไฟติดอยู่อันนี้ลูกค้าใหม่เขาบ่ฮู้แต่ว่าบ้านนี่คือไฟดับนะครับใส่ทุกอย่างนะครับผมนี่ ตอนนี้เป็นหลอดไฟไฟติดอยู่ ครับ แต่ว่า เอาเดี๋ยวไปเชื่อมไปเบิ่งไหม นะครับเอายาวๆกันแต่ว่ากระแดดบดออกแล้ววันนี้ นี่ครับผม
ใส่โซล่าเซลล์
แมน นี่นะครับนี่ยาวๆเลยนี่โซล่าเซลล์นี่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 เอา ยาวๆกันเลยทีเดียวนี่นี่ นี่ครับเอา นี่ละตัดเหล็กได้พุ่นละ คือเทียบได้เบิ่งขันงานเชื่อมเหล็กนี่มันได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับตรงคนตัดเหล็ก เป็นหู้นี่เอานี่นี่ ผมจะตัดให้มัน ขาดเลยเดี๋ยวบ่หันเขาเชื่อมเลยบ่ ใส่เวลาเพราะมันละลายแห้ง นี่ครับแดดมันก็บดน้ำเลยนี่แต่ว่าก็เชื่อมได้ละแต่ว่าถ้าช่วงที่เวลางานเชื่อมงานยังคือให้เน้นนี่แดดบดแล้วขึ้นเลยนี่ นะครับ โอ้ ตัดบนนี่บ่แม่นธรรมดาเดี๋ยวแบตเบิดไป ครึ่งหนึงเลยบ่มันต้องมีแดดซอยนำนะเพราะว่านี่มันงานหนักเพราะว่าแบต100แอมป์นี่เวลาเชื่อมนี่กิน220กินนี่ประมาณ18แอมป์18แอมป์นี่ลากบ่ยาวนะเป็น AC พูดถึง AC 18แอมป์นะ18แอมป์ก็ มันเป็นระบบ24มันจะกินอยู่ประมาณ5 ต่อ 1 18ก็สิไป80แอมป์ล่ะ80แอมป์ DC นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่เวลาตัดยาวอยู่หรอก โอ้ยอย่าให้ตัดหรอกครับ กินแบตหลาย <laughs> เชื่อมนี่ได้คันตัดนี่กินไฟมหาศาลเลยมันช็อตคักนี่อันนั้นเป็นหู้ไม้ได้อยู่นี่ นี่ นะครับนี่ นี่ตัดแล้วเอาออกไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกเบิ่งได้บ่ โอ้ไม่ให้ไปเชื่อมไปเรื่อย นี่ครับเชื่อมดีกว่าตัดเหล็กใส่มหาศาลเลย นี่ ตัดได้นี่ตัดได้นี่ก็คักกันเถอะครับตัดก้อนนี้ได้นะ นี่คักเลย เอานี่ขาดแล้วนี่มันบ่ฮู้นี่นะตัดได้นี่คือมหาศาลแล้วนะครับกินมหาศาลเลยนี่ นี่ยาวๆเลยนะครับผม นี่ ทำงาน พัดลมยังบ่ฮ้อนเลย นี่เบิ้ง นี่ครับ พัดลมยังไม่ร้อนเลยนะครับ นี่ บอดเบิดบ่มีฮ้อนครับผมบ่มีอุ่น เพราะว่ามันบ่ได้เบิดมือเนาะอันนี้ก็คืองานเทศว่าเชื่อมเหล็กได้ นะครับเชื่อมเหล็กได้ นี่ เอานี่ถามลุงผมก็ได้มื้อนี้ไฟดับบ่นี่มาใหม่นี่ไฟบ้านเฮาดับบ่
ดับ
ดับเบิดมื้อ
ดับเบิดมือเลย
แต่อยู่นี่คือมีไฟใส่เหรอ
เอาแต่โซล่าเซลล์เนาะ
อันนี้ทีมช่างเลยมาเฮ็ดบ้านนี่ครับไฟดับก็เฮ็ดได้เดี๋ยวเพิ่นสิใส่นี่แหละ
เดี๋ยวของลุงมันน้อย
ตู้นี่เชื่อมเบิดนี่แหละ อันนี้เพิ่นก็เอาไปใส่แล้วเป็นของลุงเป็นชุดเท่าไหร่นะชุดนอนหน้าครึ่งราคา7,000กว่าบาท
นั่นแหละ
ใส่ฮอดจักมือแล้วนี่มาตั้งแต่มือติดน่ะ
โอ้ย เกือบปีแล้ววะเนี่ย
เกือบปีแล้วใส่ได้บ่ซุมื้อนี่
ได้
ใส่ได้เนาะ
ชั่วโมงนี่
อันนี้ไฟดับนะครับเดี๋ยวคือในบ้านนี่ มัน บ่มีไฟอ่ะ เฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าใส่ได้เบิดบ้านเพิ่นคือมีตู้เย็นมี ตู้แช่อิหยังเขานั่นแหละนะครับแล้วก็ สร้างบ่เฮ็ดงานอีก ครับ คือฮู้อยู่แล้วว่าไฟดับแต่ว่าก็คือนี่แหละเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ครับมิเตอร์ก็อยู่ตั้งแต่อยู่จังซั่นแหละ ค่าไฟบ่ต้องเสียครับ นี่ ถ้ามันบ่พอมันสิสลับเป็นไฟบ้านนั้นน่ะพูดถึงเป็นงานเทศกาลแบบญาติมาหลายๆอันนี้ก็คือบ้านเพิ่นก็บ่หมุนคือกัน เพราะเพิ่นบ่ได้อยู่บ้าน ครับ นี่แหละอยู่จังซี่แหละ มิเตอร์บ่หมุนจักเที่ยนะครับ นอกจากจะมีเทศกาลญาติมาบ้านน่ะใส่ไฟหนักๆมันบ่พอมันสิ สลับเป็น ไฟบ้านนะครับนี่เป็นโซล่าเซลล์ ครับเตรียมงานติดนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นั่นแหละ ใส่ไฟบงไฟเบอร์พร้อมแล้วมีตู้ชงตู้เสียมมีหยังพร้อมเดี๋ยวสร้างมาตัดไอ้นี่ให้เบิ่งนะตัดไม้เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ ตัดไม้อันนี้เนี่ยเพิ่นก็ คืองานผมเนี่ยมันจะมีไม้มีหยังรองพร้อมนะเพราะว่าให้หม้อแปลงแน่นหนานะครับบ่มีการบีบการหยังเพื่อป้องกันการขนส่งนะครับ นี่นะโอ้ ให้ปลั๊กมัน นี่ครับปลั๊กที่ว่าสร้างเชื่อมนะ สร้าง บ่แม่นสร้างเชื่อมใส่ไปในบ้านตัวนี้นี่ปลั๊กมันมาแค่นี้เลย ไปนี่ นะครับ นี่ครับ ตัดไม้พร้อม นะครับ เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวจะ เอาตู้นั่นไปเสียบเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวสิใส่ หินเจียพร้อมตัวหนึงเดี๋ยวคนพี่ใหญ่ปลั๊กมาใส่โซล่าเซลล์ บ่แม่นใส่โซลาอันนี้ก็โซล่าเซลล์อยู่แล้วแต่ว่ามันสิเป็นตู้ที่ test นี่ผมจะเอาปลั๊กตัวนี้ออก นี่นะ ปลั๊กนี่นะ ผมจะไปเสียบตู้นึงเอาง่ายแค่ตู้เชื่อมได้มันก็หนักพอแห้งแล้วนี่เอา เปิดตู้เชื่อมพร้อมนะครับ เปิดตู้เชื่อมพร้อมนี่ผมก็เอาปลั๊กโดที่ว่าเสียบในบ้านมาเสียบตัวนี้พร้อมแล้วนะ เอาเปิดช่าง เสียบปลั๊กก่อนนะ เขาใส่หินเจียพร้อมนะครับ ใส่หินเจียพร้อมปลั๊กมานี่แหละ แค่เสียบจากตู้นี่เลยนี่ นี่ครับ บ่ได้เสียบนำภายในบ้านเนาะ ก็คือตู้นี้ไม่เพี้ยวนี่ นะครับ ตู้นี้พร้อมนะครับ แต่เชื่อมมันกินหลายนะครับ แต่มันได้มันก็ได้ แต่มันกินหลายเนี่ย ที่เขาไอ้ตัดเหล็กพร้อมนะ เชื่อมพร้อมนี่ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ นี่ นี่ครับ กินมหาศาลเลยนี่ นะครับ นี่ นะครับ เชื่อมเหล็กคือใส่ได้ แต่ว่าอย่าไปงานหนักเกิน คืออย่างที่ผมลงคลิปแบบแม่ฮ่องสอนนะ มันหนักเกินนะ อันนั้นของเขามัน 10,000 วัตต์ ตัวนี้มันแค่สูงสุดกับพีค 6,000 นะครับ นี่ก็ใส่แค่นี้เบาๆ จิ๊บๆ ครับผม สนใจก็โทรมาสอบถาม พอก่อน พอก่อน ปิดก่อน สนใจโทรมาสอบถามนะครับ รายละเอียด แต่ว่ามันก็เต็มไปแล้วแหละ เหลืออยู่ชุดเดียว ลูกค้าเพิ่นกำลังถามครอบครัวเพิ่นก่อนคุยกันนะครับ เพราะว่าคันบ่โอนก็คือมันเหลือชุดหนึ่งนะครับ เพราะมันเต็ม 15 ชุดแล้ว ก็โทรมาได้ตลอดนะครับ หลัง 3 ทุ่มกรุณาโทรมาใหม่ที่เบอร์ 096-497-5827 นะครับนี่ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกก็คือนะครับ คนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศคือคนไทยนี่แหละ ก็ที่เพิ่นโอนมาตอน ณ ขณะนี้ชุด 15 ชุด โปร 15 ชุดก็คือมีเกาหลีกับไต้หวันนะครับ เกาหลีนี่รู้สึกว่าเพิ่นสิอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับ ไต้หวันนี่น่าสิหนองคายนะครับ หนองคายแหละ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ทั่วโลกที่เบอร์ 0642713876 นะครับ ถ้าบ่ได้รับก็ฝากข้อมูลข้อความไว้ จะตอบในช่วงเคลียร์งานแล้วเนาะ โทรมาสอบถามตามเบอร์ เปิด นี่ครับ แดดออกแล้ว ใช้ดีครับบัดนี้ เชื่อมเหล็กพร้อมแล้วบัดนี้ นี่ครับ ใช้จากกันนี่แหละ นี่ครับผม ไปนี่ บ่ได้เสียบเกี่ยวกับภายในบ้าน เพราะว่าตู้ในบ้านคือในบ้านนี่ครับ บ่มีสาย จากตู้นี้เลยนะครับ ที่เทสให้นะ ราคาไม่ถึง 20,000 ได้แค่ 15 ชุดนะครับ นี่เลย นี่ มันใช้งานพร้อม ผมสิเชื่อมเหล็กพร้อมนี่ โอ้ หลุด เนี่ย ธูปเชื่อมก็บ่มี เอาเศษมันก็ได้ เชื่อมให้เบิ่งพร้อมตอนเขาเฮ็ดงาน ดัดเหล็กพร้อมนะ นี่ครับ นี่นะ ผมเชื่อมให้เบิ่ง มันคือหัวมันแล้วนี่นะ เอาเปิดเลยสิเข้ม เปิดไว้ เดี๋ยวสิเชื่อม นะ เปิดไว้ เอาเปิดไว้ก่อน เดี๋ยวสิเชื่อมเหล็กพร้อมนะครับ ฟังเสียงเอาเนาะ นี่ นี่ ตัดเหล็กพร้อมนะ เชื่อมพร้อม นี่ครับ บ่แม่นว่าไฟมันบ่พอนะ คือธูปเชื่อมมันติด มันเป็นขี้ธูปนะครับ ครับ มันก็จูดเลย เห็นบ่เนี่ย เขาเปิดพร้อมนะ นี่ นี่ครับ ยาวๆ กันเลยนะครับ นี่ นี่ ยาวๆ กันเลย ฟังเสียงเอานะ นี่ครับ นี่ ฟังเสียงเอาเลย ฟังเสียงเอา เดี๋ยวผมจะต่อให้พร้อม เอานี่ นี่ตัดเหล็กตัวนี้ เอานี่ นี่ เอา นี่ นี่ เอา นี่ขาดแล้วนี่ นะครับผม ยาวๆ กันเลยทีเดียว เอา พอ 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 พอแล้ว เดี๋ยวเทสหลาย เดี๋ยวตู้ระเบิด <laughs> นะครับ นี่ครับ นี่ เฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่ เฮ็ดให้เบิ่ง คืองานหนักๆ ถือว่าเชื่อมเหล็กตัวเดียวเนี่ยก็พลิกมหาศาลแล้ว 4,000 อยู่แล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ ช่างก็ใช้งานพร้อมนี่ เอา สนใจตามเบอร์นะ ขอบพระคุณครับผม